สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไป ดูบ่อนะคะ วันนี้ยายจะเปิดน้ำลงบ่อค่ะ ไปกันเลยค่ะ ว่ายายจะทำอะไร วันนี้ยายก็จะปล่อยน้ำลงบ่อนะคะเอาน้ำประปา เตรียมท่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังทำบ่อนะคะ เอาท่อ PVC ค่ะ ไปปักไว้นะคะ เวลาน้ำเต็มบ่อนะคะพายเรือเรือล่มแล้วก็มีที่เกาะนะ เรือล่มแล้วก็จะเกาะท่อ PVC ไว้ค่ะ เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ก็เลยต้องเตรียมอุปกรณ์ ไว้สำหรับเกาะ การจมน้ำค่ะ วันนี้ยายก็จะมาปล่อยน้ำ เตรียมท่อมานะคะ
ลงมานี่
นี่คือทำฝนเทียมนะคะ ฝนเทียมจากน้ำประปาค่ะ มังกรขึ้นมาเลยไม่ต้องไปยกหรอกค่ะ ขึ้นมาแล้วนะทางล้างให้ก็ได้ บันได ไม่ต้องกลัวว่าเลอะค่ะ ขึ้นบันไดมาโลด จับดีๆนะคะ เดี๋ยวตก
ลากลงมาเลยบันได
เปิดน้ำประปาลงบ่อ ก็ได้เยอะแล้วนะคะ ดูค่ะ ติดตามไปด้วยกันนะคะ ว่าโคกหนองสวนของยายจะปลูกอะไรมั่งนะคะ จะเอาปลาอะไรมาปล่อยนะคะ เขาก็ขุดให้ไม่สวยหรอกค่ะ เพราะว่าเขารีบ เขาขุดตอนกลางคืนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนของยายก็ปลูก ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะคะ มีต้นลำไยต้นมะม่วงค่ะ ต้นชมพู่นะคะ รั้วตรงนี้ยายก็จะเอาออกนะคะ ขุดเสาออกนะคะ จะไปฝังอีก ด้านหนึ่งค่ะ ทางถนนนะคะ ทางนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมาฝังทางนี้ค่ะ ติดตามไปด้วยกันนะคะโคกหนองสวนของยายจะปลูกอะไรมั่งนะคะ ทางนี้ยายก็จะหากล้วยมาปลูกค่ะ ปลูกกล้วยปลูกถั่วนะคะ ปลูกผักสวนครัวค่ะ เอาไว้กินนะคะ นี่เลยค่ะตะกอนกำลังสำรวจ ขอบบ่อนะคะ ขอบบ่อยายก็จะหาแผ่นปูนมาปูนะคะ เพื่อไม่ให้ตลิ่งเขาพังค่ะ บนโคกบ่อเราก็จะปูเหมือนกันนะคะ ตรงไหนเราจะปลูกผักปลูกต้นไม้เราก็จะเว้นไว้นะคะ เราก็จะไม่ได้ปูค่ะ คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ